ที่ป้าลุง
สบายดีพี่น้องมาพี่น้อง กินปิ้งหม่ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไปซื้อหม่ำห้านน้องน็อตพี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิซื้อปิ้งไก่คือเห็นผัวอัน เบาเต้เราบ่อยากให้ซื้อปิ้งไก่มากินปานใดพี่น้องเราย้านแบบว่า ไก่เราเหงานะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเนาะอ้นซื้อมากินแหละ ไก่เราเหงาไก่เราเหงาเราหยังเราก็เลย บ่อยากให้เมียซื้อมากินหั้นนะ แต่อ้นก็ลักแต่พี่น้อง ลักซื้อมากิน บางทีก็บ่ได้ลักนะซื้อมากินแล้วแล้วเฮ็ดได้ซะอยากก็ซื้อมากินยามบ่อยากก็บ่ซื้อพี่น้อง ซื้อใส่กล่องนำซื้อมันเก้าสิบพันพี่น้อง กับแจ่วมังเล่นพี่น้อง เอาโต้นอนเด้อพี่น้องเด้อ เอาโต้นอนเอาโต้ เด้อเอาโต้เด้อกินข้าวนำแม่เด้อลูกเด้อ นอน นี่บ่าวบ่าวเต้บ่ได้มามื้อนี้
อืมมันหมด
บ่มีน้ำมันรถ ก็เลยบ่ได้มา คันมีน้ำมันรถแล้วออกมา วันอาทิตย์ละเทื่อออกมาพอดีพี่น้อง สิพาลูกไปตัดผมพี่น้อง มื้อเว้นนี่ผัดแดดร้อนแท้ๆพอฮอดตอนแลงมาแล้วผัดว่า สิพาไปตัดผมผัดว่าเจ็บท้องบัดนี้ เอาเจ็บท้องจักหน่อยจึงไปว่ะ เอาเซาเจ็บจึงไป เซาเจ็บท้องแม่เอาเซาเจ็บท้องละปะ ไปเลาะเบิ่งร้านได้เขาก็ปิดหมดพี่น้อง มันจะมื้ออื่นไปโรงเรียนล่ะกะ ไปโรงเรียนนั่น เลิกโรงเรียนตอนแลงอ้นไปหับมันสิพาไปตัดพี่น้อง
เงินบอกก็โตไปตื่นเถอะ ไปเยอะไปเยอะฮอดแจกแจกแดงเพื่อนน้องแม่เนาะ
อืม
บอกก็โตบัดยับ บ่แม่นบอกก็โตบ่ตื่นหรอกว่าพิษ ตู้มันมันยับเอาไว้ไปจัง
มาเขาว่า ขี่รถมารับค่ารถน้องออโต้ ออกพาเพิ่นไป เลาะตัดผม
เอาคือแล้วเนี่ย
ล่าง
มันบอกตัวแล้ว
อืม ตอนโต้รับแล้วนอนสบาย ตอนโต้บ่รับแล้วบ่ได้นอน
มันคือรับบอก คือว่ามัน
เมื่อคืนนี่จนหนึ่งโมงแม่ได้นอนเมื่อคืนนี่ออโต้มันเหยียบ
มันคือ
มันขึ้นขี่ขึ้นโคม
มันคือเอาแลบอะ มันหลอกมันเหรอเอา
อืม
มันกลัวแล้วเหรอมันมันหยาบมัน มันจะไงของแกมันอ่ะ มารับถึงว่าเขาว่าไว้มัน
บ่ได้นอน
มันก็รับกูก็
น้องกวนพี่น้องเข้าไปนอนนะแม่ คันน้องออโต้รับแล้วใครแน่ คือแบบซี่อะใคร ถ้าออโต้ไปนอนแล้วบ่ได้นอนเนี่ย มุดมัดบางทีอะมานอนห้องตัวเอง มานอนห้องตัวเองแล้วอยากอยากนอนเด้ลุกมานั่งเอานอนเงือบเงือบอยู่
เขาบอก
อืม
มันกูรับ รับคำมันตาเลยบูมือแล้ว แล้วขึ้นมาหลัง บูตัวเอง
อดบ่ไหวพี่น้องน้องกวนหลายไปนอนห้องตัวเอง มื้อน่ะ ซื้อหม่ำไปกินเด้อ แม่ก็ลืมซื้อหมี่มาไว้ น้องบอลมักกินต้มหมี่เนาะ
มา
น่ะกินกินกูมื้อหลายก็บ่ดี
กู
นานๆกินเทื่อหนึ่ง โดนๆกินเทื่อหนึ่ง
กูคือจะเจ็ดกับคุณจอกับคุณจองคำเสือแล้วคือ ที่จะเสร็จ
หมา หม่ำนี่อืม เพิ่นหับซื้อมาบ่หม่ำเนาะ มื้อแม่สิซักเครื่องมื้อ ตาเครื่องเปื้อนน่ะเอามาเท ใส่ตู้ซักผ้าไว้เด้อ
มึงเพื่อนเอามึงไม่กระตาใส่เครื่อง เอาเอาสิไปเอากระตาร่องเจ้าละ
อืม
กระจอกระจอกล่ำน้อยเอา
อืม
เอามาเพิ่ม
อืมอืม
ลูกแกก็บู หรือว่าหนุ่มเจ้าหมอก็บู จะดำเดี๋ยว ไปเอา
งานน้องบอลก็โทรหายากยาก
จักโมงอะ เริ่มเริ่มโมงแปดเก้าโมงโมงสิบโมงแล้ว เราจะเปิดโทรศัพท์ไว้
บอก
กลางเว้นมันสิบ่เปิดแต่บอก
เอาเปิดไว้กลางคืนบอก
แต่ว่ากลางเว้นน่ะเฮ็ดเวียกแหละ นั่งกลางพุ่นเราห้อมแล้วปลาโทรศัพท์ไว้ถึง
บอก
โอ้ยนะ
ซื้อยาออโต้ก็ลืมพี่น้องเอ้ย ยากินไปหมดอีกละ ซื้อซื้อมาก็หมดซื้อใหม่ก็หมดละ ผมจะออกไปซื้อของกินซื้อยามาให้ลูกเลยก็ลืม เมื่อลืมจดไว้คือ เอฟ ซี ว่าอะไรพี่น้อง มันจึงบ่ลืม
เรื่องว่า
ก็จึงลืมแล้วคิดหลายๆอย่าง คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างบอล
เวลาก็เกี่ยวด้วยครับ
ไปละพี่น้องแล้วคลิปเนี่ย พ่อคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง
บาย